นี่ค่ะห้องนอนนะคะ ห้องนอนหนึ่งเนี่ยความกว้างก็ห้าเมตรนะคะลึกเข้าไปเจ็ดเมตร นี่ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ก็ถ่ายมาจนทะลุปุโป่งแล้วล่ะค่ะนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะนะคะ มีอ่างน้ำนะคะ มีน้ำร้อนมีที่ดูดอากาศใหญ่ๆนะคะ สบายค่ะ อืมถ่ายหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่างน้ำห้องหนึ่งเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวค่ะห้องหนึ่ง ความกว้างค่ะกว้างอันนี้ลึกห้า ห้าเมตรค่ะความกว้างนะคะ ความกว้างห้าเมตรลึกเจ็ดเมตรค่ะห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ค่ะคือห้องสีเขียว นะนี่ห้องที่สองนะคะ ห้องที่สอง นี่ค่ะ ห้องที่สองนะคะเป็นสีชมพูนะคะ เราจะสร้างแบบหลากหลายไม่ให้ซ้ำกันคือว่าเราจะได้ไม่เบื่อตาไงคะอืม นี่ค่ะ นี่ห้องที่สองนะคะความกว้างของห้องนี้ก็กว้างค่ะ กว้างสี่เมตรนะคะเนี่ยค่ะห้องน้ำนะคะ กว้างสี่เมตรค่ะกว้างมากค่ะนะคะซักผ้าตรงนี้ยังได้เลยนะ มีท่อน้ำทิ้งอยู่ข้างในเนี่ยนะ สะดวกสบายนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือห้องที่สองนะคะ อืมนี่ค่ะ มีที่ดูดอากาศ ห้องน้ำนะคะ ก็มีอย่างเงี้ยค่ะนะที่ทำได้อยู่มันมีทั้งหมดนะคะห้องข้างล่างเนี่ยนะคะ บ้านเนี่ย ข้างล่างเนี่ยมันมีอยู่สี่ห้องนอนนะคะ มีสี่ห้องนอนเหมือนเหมือนกันนะคะนี่ค่ะอันนี้อีกห้องหนึ่งนี่ห้องที่สี่กว้างค่ะกว้างมากนี่ห้อง นี่ห้องที่สามนะคะเนี่ยค่ะห้องที่สาม จากตรงนู้นเลยนะคะจากมุมนู้นเลยค่ะจากมุมตู้เนี่ยค่ะมามาตรงนี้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 มานี่ค่ะ เนี่ยห้องที่สามนะคะ ห้องที่สามก็มีแอร์นะคะ นี่ค่ะ มีเตียง คู่นะคะนี่ค่ะ ไว้รับแขกได้สบายๆมีแอร์ แล้วก็ไม่อึดอัดนะคะอันนี้เป็นม่านนะคะ เป็นม่านก็คือว่าเราเปิดได้ค่ะจะมองเห็นลานซักล้างจะมองเห็นค่ะ มองเห็นทั้งหมดเลยนะคะอันนี้นี่คือปิดไว้เราไม่มีใครอยู่ค่ะ สิบกว่าปีแล้วไม่มีใครอยู่เนี่ย มีตู้ใหญ่นะคะ มีตู้ใหญ่ค่ะวางของค่ะแต่นี่เก็บของค่ะถ้าเอาของออกนะคะโต๊ะออกนี่มันจะกว้างมากเลยห้องนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันมีของเยอะ นะ ใส่ห้องเก็บของก็ยังไม่หมดเลยนะอันนี้ห้องที่สี่ค่ะนี่ห้องที่สี่ก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะยื่นออกมานะคะ นี่ค่ะ ห้องที่สี่อันนี้ล็อกไว้นะคะเปิดไม่ได้ ห้องที่สี่แล้วข้างบนอีกนะคะข้างบนเนี่ย มีสามห้องนอนนะคะ อืมใต้ถุนใต้ถุนโล่งๆค่ะกว้างๆนะคะ เนี่ยใต้ถุนโล่งๆกว้างๆนะคะ นี่ค่ะเป็นลานซักล้างเออไม่ใช่ค่ะที่ตากผ้าค่ะตรงนี้ก็จะมีแดดนะคะ มีแดดส่องมากค่ะ แล้วข้างๆตรงนี้อีกนะคะนี่ค่ะ มันยังมีที่หายใจนะคะนี่ค่ะ ยังมีที่ที่จะวางโอ่งน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยค่ะรดน้ำต้นไม้อะไรปลูกได้ค่ะแขวนตรงนี้ค่ะ แขวนต้นไม้ค่ะทำสวยงามค่ะนะคะได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะมันยังมีที่ให้หายใจอีกสองเม็ดนะคะลึกเข้าไปลึกมากเลยนะคะนู่นค่ะ นี่ค่ะนี่ก็เป็นรั้วรอบขอบชิดค่ะของด้านหลังนะคะ นี่ค่ะด้านหลังจนเห็นไร่ข้าวโพดคือมันโปร่งค่ะบ้านนี้ไม่มีอึดอัด อยู่สบายหายใจคล่องค่ะโปร่งมากค่ะโปร่ง เนี่ยค่ะถ้าเราไม่ชอบใจแล้วก็เอา มาหินอ่อนนี่ออกไปถ้าเรายังนั่งอยู่ได้สบายค่ะนั่งเมาส์กระจายได้หมดเลยนะคะ มาตรงนี้ค่ะเดินเข้ามา แล้วก็จะมีบันไดขึ้นข้างบนนะคะเนี่ยข้างบนมันมีสามห้องนอนแต่ไม่ขึ้นหรอกค่ะเหนื่อย มีสามห้องนอนค่ะเอาแค่นั้นข้างนอกข้างบนนี่ก็ยังมีห้องน้ำนะคะที่ใช้ได้รวมกันสามคนเอ้ยสามห้องนี้นะคะ เนี่ยค่ะข้างบนก็จะมีห้องน้ำค่ะนะคะ ห้องน้ำซึ่งมันมาเชื่อมอยู่ห้องน้ำข้างล่างนี้นะคะข้างบนในห้องน้ำนี้ค่ะข้างล่างนะคะแต่ข้างบนเนี่ย ข้างบนนี้มันจะมีห้องน้ำค่ะเนี่ยค่ะข้างบนตรงนี้จะมีห้องน้ำค่ะเนี่ยมีท่อลงมาตรงนี้นะคะท่อน้ำลงมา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 นะคะ ลงไปข้างล่างมันจะมีหลุม อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ข้างล่างนะคะซึ่งมันเชื่อมต่ออยู่ข้างบนนั่นแหละค่ะ นะ เนี่ยค่ะ ถามว่ารีวิวเยอะแล้วค่ะห้องครัวมีไหมมีค่ะห้องครัวเนี่ยค่ะ ห้องครัวนะคะกว้างค่ะ นี่ค่ะ สี่คูณห้านะคะ มันยื่นค่ะมันยื่นออกไปอีกนะคะเนี่ยค่ะ นี่ห้องครัวค่ะ ของก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะทำครัวอยู่ นี่ค่ะเพราะจากตรงนี้ขอบนี้นะคะขอบขอบเสาเนี่ยนะคะขอบเสานะแต่เรายื่นออกไปอีกหนึ่งเมตรค่ะ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะคะยื่นออกไปนะคะมันมีหลังคายื่นนะคะข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ทราบค่ะถ้าสนใจนะคะมาดูได้นะคะมาดูเลยค่ะมาดูชอบใจก็ค่อยว่ากันไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรนะคะเออนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็ที่ครัวนะคะวาง นี่ค่ะ เนี่ยครัวนะคะ นี่ค่ะ ที่พี่รองน้ำเอาไว้เนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าเผื่อนะคะบางทีน้ำหยุดนะ มันไม่หยุดบ่อยละค่ะ แต่ว่าน้ำใสใสมากเลยนะคะ ใสแหววแหววเลยนะคะ น้ำใสจริงๆค่ะนะคะ พี่เป็นคนที่ชอบสำรองนะคะทำอะไรก็แล้วแต่สำรองเอาไว้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทำอะไรเผื่อไว้ ไม่ใช่ว่าหุงข้าวเฉพาะหม้อทำวันนี้พรุ่งนี้ค่อยคิดใหม่ไม่ใช่ พี่จะคิดเผื่อพรุ่งนี้มะรืนนี้นู่น จะมีกินไหมพรุ่งนี้มะรืนจะมีกินไหมพี่จะต้องทำเผื่อเอาไว้ นั่นคือชีวิตของพี่อ้อยนะคะ นี่ค่ะ เอาแค่นี้นะคะ อันนี้เป็นรีวิวครั้งที่สองพี่อ้อยไม่ถ่ายรูปแบบถ่ายแบบนี้ค่ะ รีวิวไปเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มันมีการพูด มันมีการที่ทำวิดีโอได้นะคะ เนี่ยค่ะ พี่ก็ <laughs> วันนี้นะคะ ต้มเห็ดนะคะ ต้มเห็ดฟางนะคะ เอาไว้นะคะ แล้วก็แพ็คแพ็คเอาไว้ในตู้เอาไว้กินหลายๆมื้อนะคะ โอเค เอาแค่นี้ค่ะนะคะ อืม